พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ความโศกย่อมเกิดจากความรักที่ไม่สมปรารถนา รักมากก็โศกมาก รักน้อยก็โศกน้อย ถ้าไม่รักเลยก็ไม่โศกเลย บุตรคนอื่นตายวันละหลายๆคน ท่านก็รู้สึกเฉยๆ เพราะท่านไม่มีความรักในเขาเหล่านั้น ถ้าญาติห่างๆของท่านตายลง ท่านจะโศกบ้าง เพราะมีความรักในเขาบ้าง เมื่อบุตรชายของท่านตายลง ท่านโศกเศร้าที่สุด ก็เพราะท่านรักเขามากที่สุด เพราะฉะนั้น พระพุทธองค์จึงสอนมิให้ยึดถืออะไรมากเกินไป มิให้ถลำตัวเข้าไปรักจนหลง มิให้ตั้งความรักแน่วแน่ไว้ในทางสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เพราะเมื่อผิดหวังก็จะเกิดทุกข์ ท่านจะตั้งความหวังลงไปก็ได้ แต่ต้องเตรียมตัวให้พร้อมไว้สำหรับเผชิญกับผลทั้งสองอย่างของมัน คือความสมหวังและความผิดหวัง งานทุกอย่างมีคติเป็นสอง คือสำเร็จและล้มเหลว กีฬาทุกอย่างมีผลสองอย่าง คือแพ้กับชนะ ถ้ารักจะเล่นกีฬา ต้องยินดีรับทั้งสองอย่าง ชีวิตนี้มีรสอยู่สองอย่าง คือหวานกับขม เราต้องพร้อมที่จะรับทั้งสองอย่าง ไม่มีใครได้รับแต่รสหวานอย่างเดียวตลอดชีวิต หรือขมอย่างเดียวตลอดชาติ ต้องได้รับทั้งสองอย่างคลุกเคล้าสลับกันไป ต้องหมั่นพิจารณาให้เห็นสภาพของความจริงข้อนี้ แล้วเตรียมตนไว้ให้พร้อม ผู้ไม่เตรียมตัวไว้ เมื่อประสบรสหวานของชีวิต ย่อมเป็นบ้าเพราะดีใจ เมื่อประสบรสขมก็เป็นบ้าอีกเพราะเสียใจ ผู้เตรียมตัวไว้ย่อมยิ้มเสมอทั้งคราวทุกข์และคราวสุข ทั้งในคราวสมหวังและผิดหวัง ใจของเขาเข้มแข็งมั่นคง ดุจขุนเขาหิมาลัย อันไม่รู้จักหวั่นไหว เพราะลมอันโหมพัด